แรมโบ้ซัด บางพรรคการเมือง ลงพื้นที่ไม่เน้นนโยบาย คิดแต่จะเอาพ่อกลับบ้าน เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา นายเสกสกล อัตถาวงศ์ แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ ลงพื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านหนองแวง ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี รับฟังปัญหาแนะนำว่าที่ผู้สมัครของพรรคหลายจังหวัดภาคอีสาน พร้อมปราศัยกับประชาชนกว่า 5,000 คน นายเสกสกลปราศัยบนเวทีถึงการบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมาว่ามีการแก้ไขปัญหาหลายอย่างและพัฒนาประเทศหลายด้าน รวมถึงทำโครงการต่างๆให้กับคนภาคอีสาน และคนอุดรธานี โดยประกาศให้จังหวัดอุดรธานีเป็นเมืองเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะอยากให้ภาคอีสานมีความเจริญ ลูกหลานจบการศึกษาจะได้มีงานทำในพื้นที่ ไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอก ขณะเดียวกันมีโครงการพัฒนาด้านคมนาคม ที่จะเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านให้ประชาชนได้ค้าขายและไปท่องเที่ยว นายเสกสกลระบุว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนอีสานโดยแท้เกิดที่โคราช แม่เป็นคนชัยภูมิ เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน สร้างผลงาน ขยันอดทนเป็นที่หนึ่ง แต่ตอนนี้หนักใจแทนพลเอกประยุทธ์ แทนพรรครวมไทยสร้างชาติ เนื่องจากมีประชาชนในภาคอีสาน 20 จังหวัด จะขอมาลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ รวมถึงสมาชิกจากพรรคการเมืองอื่นที่ลาออก ยังให้ความสนใจที่จะเข้าสมัครสมาชิกพรรค นายเสกสกลยังปราศัยถึงบางพรรคการเมืองที่ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีว่า แทนที่จะพูดคุยถึงนโยบายว่ามีแนวทางแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอย่างไร แต่กลับพูดในลักษณะจะเอาพ่อที่เป็นนักโทษหนีคดีกลับบ้าน ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่าที่อยากจะชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์เพื่อช่วยพ่อเท่านั้น ถามว่าหากเป็นแบบนี้คนอีสานรับได้หรือไม่ ทั้งนี้หากอยากกลับต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายก่อน ขณะเดียวกันยังมีสมาชิกบางพรรคที่เป็นถึงอดีตรัฐมนตรีปราศัยพูดจาไม่เข้าท่า สาปแช่งให้คนอื่น ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้คนอีสานรับไม่ได้ หรือว่าพรรคการเมืองนี้สอนกันมาแบบนี้ไม่ให้เกียรติคน อีกทั้งมาบอกให้คนเสื้อแดงกลับมาร่วมกันเอาชนะพลเอกประยุทธ์ และขอให้ได้กลับมาเป็นรัฐบาล ในขณะที่ตนเองเดินสายทุกจังหวัดเพื่อสลายสีเสื้อ เพราะไม่อยากให้เกิดการทะเลาะ พลเอกประยุทธ์ก็อยากให้มีความรักความสามัคคี ร่วมใจกันเป็นหนึ่ง คนไทยร่วมใจกันอย่างเดียวคือ เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พรรคที่มีแต่นโยบายคิดแต่จะเอาพ่อเอาอากลับบ้าน ถ้าได้เป็นแกนนำรัฐบาล ตนอยากถามกลับว่าปราศัยครั้งใด คิดแต่เรื่องของครอบครัวตัวเอง ไม่คิดถึงหัวอกประชาชน เช่นนี้คนอีสานจะได้ประโยชน์อะไร คนอีสานจะหายจากความยากจนหรือไม่ ถ้าคิดแต่เรื่องพาพ่อพาอากลับบ้าน คนอีสานคงไม่เลือกเอามาเป็นรัฐบาลอย่างแน่นอน นายเสกสกลระบุ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand